สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวสกูชี่แม่แท้ที่เข้ามาใหม่นะคะคลิปนี้เสียงเป็ียนนิดหนึ่งนะคะไม่ค่อยสบายนะคะถ้าใครสนใจสอบถามซื้อนะคะก็มีไอเดียตามนี้นะคะให้ไอเดียไลไว้ก่อนเลยนะคะใครที่เห็นใบนี้ไม่ชัดนะคะจะทิ้งไลน์ลเอดนี้ไวใ้ใต้คลิปเลยนะคะแล้วก็มี i g ดูรูปสินค้าด้วยนะใครสนใจนะคะทักมาทางาทางไลน์ตามนี้เลยนะคะมีทั้งหมดสี่ไอเดียค่ะก็เดี๋ยวทิ้งลรลยละเอียดไวใ้ใต้คลิปแล้วกันนะคะ ก็รับเรานะคะรับโอนทางนะคะแล้วก็รับบัลเลตนะคะแต่ว่าไม่รับบัลเลตแบบตู้เนเติมนะคะก็อย่างแรกนะคะมาเริ่มที่กระเป๋าเป็นก่อนนะคะอันนี้จะเป็นกระเป๋าฮูลูนะคะแบบเนื้อผ้านะคะเป็นแบบไซเล็กนะคะอะไซเล็กนะคะไซส์ประมาณนี้เลยนะคะราคาใบาละหกสิบบาทนะคะมีหลายลายนะคะใครสนใจทักมาดูรูปเพิ่มเติมได้ในไลน์ค่ะก็เดี๋ยวให้ดูลายข้าวๆประมาณนี้นะคะลายน่ารักน่ารักใหญยๆเลยนะคะพวกลายการ์ตูนล,ลายประมาณนี้นะ นีค่ะลายเป็ดน,นะคะมินเนี่ยนโปกเกมอนนี่นะคะมีเยอะมากแล้วก็ซาล,ลีนะคะก็มีมิก้เมาส์ค่ะก็อันนี้จะเป็นแบบเซเลกนะคะราคาใบละ60บบาทนะคะกระเป๋าหูรูดค่ะอันนี้จะเป็นแบบสายใหญ่นะคะก็ล็อดนี้ก็ระเป๋าแบบสวยเยอะมากเลยนะคะเดี๋ยวนี่เป็นลายใหม่นะคะเป็นลายคูมามงนะเป็นแบบเทานะคะเนื้อผ้าดีด้วยนะแบบดํานะคะ นี่และนี้น่ารักนะคะมีสติดนะคะมิกกี้เมาส์อะไรประมาณนี้นะคะมีภูปอมๆนะคะมิกกี้เมาส์อันตัวนี้นะคะเป็ดะค่ะแล้วก็นี่นะคะแมวอีออนะคะตัวนี้ไม่แน่ใจนะใครสนใจก็ทักมาในไลน์นี้ถ้าแบบสายใหญ่มาด้วยนะคะคิตตี้ นี่นะคะใครสนใจดูรูปเพิ่มเติมนะคะทักมาได้ในไลน์นะแบบไซส์ใหญ่นะคะราวคาใบละ100้บาทเท่านั้นนะคะจะได้เยอะมากเลยนะอย่างต่อมานะคะอันนี้จะเป็นกระเป๋าดินสอนะคะเป็นแบบ2องซิปนะคะกระเป๋าดินสอแบบ2องซิปจะได้2ช่องนะคะราคาใบละ120บาทนะคะมีหลายลายเหมือนกันเลยนะลายน่ารักน่ารักเยอะมากนะคะพวกลายการ์ตูนอะไรนะคะมีครบแบบหลากหลายสีหลากหลายลายเลยนะอันนี้จะเป็นแบบ2องซิปนะคะมาพนนี่นะคะ โดเลมอนนะคะแล้วก็มินเนี่ยนก็มีลายเป็ดนะคะลิลาคูหมามามิโลดี้ค่ะมาลิตเติ้ลนะคะโปเกมอนมอนสเตอร์นะคะมาพนี่แล้วก็คิตตี้อันนี้จะเป็นกระเป๋าดินสอน,นะคะแบบ2องสิบนัลคาใบละหนึ่งร้อยยี่สิบาทนะคะส่วนอันนี้จะเป็นกระเป๋าดินสอน,นะคะแต่ว่าจะเป็นแบบสิบใหญ่ก็หลอดนี้กระเป๋าแบบสิบใหญ่ก็มีหลายลายเหมือนกันเลยนะคะมี มิกกี้เมาส์นะคะลายซันลี่ค่ะลายมินเนี่ยนนะคะลายมินนี่เมาส์ค่ะลายโปเกมอนค่ะโดลเรมอนแล้วก็เป็นมอนสเตอร์นะคะอันนี้จะเป็นแบบซีพีจะได้เยอะมากนะคะราคาใบละ150บบาทนะคะอย่างต่อมานะคะอันนี้จะเป็นโคมไฟคิตตัน,นะคะ่ะก็ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะจะเป็นแบบเหมือนเม็ดพลาสติกอยู่รอบๆนะคะแล้วก็เปิดสวิตช์ไฟได้ตรงนี้เลยนะแล้วก็จะมีสีออกมานะคะ เนี่ยมันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะคะสีจริงสวยมากแต่ว่านี้เปิดไฟอยู่นะคะนี่นะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะคะราคากล่องละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะน่ารักนะมีเป็นลายเลมอนนะคะลายคิตตี้ค่ะแล้วก็ ลายโปเกมอนนะคะ3ลายนี้เท่านั้นนะคะราคากล่องละ100รบาทเท่านั้นนะคะคอมไฟกิตันน่ะ,ะต่อมานะคะจะเป็นพวกตุ๊กตาอาเสียงค่ะอันนี้เหลือไม่กี่ลายแล้วนะคะ,ะ,คะเริ่มที่แบบเซเลกันก่อนดีกว่านะคะจะมีอยู่2ลายเท่านั้นนะคะก็ราดด t พิเศษมากๆนะคะแล้วราคานะแบบเซเลกนะคะละแปดสิบบาทให้ดูลายกันนะคะมีเป็นหมีแดงนะคะก็มีขาวแล้วก็เป็นพวกสายใหญ่นะคะมีเป็นลายหมูนะคะลายช้างแล้วก็ลายหมีแต่งงานชุดสีชมพูนะคะ ส่วนส์ใหญ่ไซสใหญ่เนี่ย230บาทนะคะจาก250ายสเล็กเนี่ย180จาก200บาทนะคะคือลดมาตัวละ20บบาทเลยนะคะก็เดี๋ยวอาเสียงให้ดูนะคะกดอาเสียงตรงนี้เลยนะสวัสดีค่ะ นี่นะคะกดฟังทางนี้นะคะน่ารักมากนะคะกดฟังสามได้หลายรอบนะคะอันนี้จะเป็นวิธีการเล่นตุ๊กตา,าเสียงนะคะไซส์เล็กร้อยแปดสิบไซส์ใหญ่สองร้อยสามสิบนะคะราคาใหม่เลยนะ,ะต่อมานะคะจะเป็นพวกสกูชีนะคะก็จะรีวิวไล่ราคานะคะเล่นที่แบบมินิกันก่อนนะคะราคาชิลละสิบแปดบาทนะคะอย่างแรกนะคะอันนี้จะเป็นปลาทะยากินะคะเอามาเยอะมากๆนะคะเต็มตะกร้าเลยนะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันคุ้มราคามากนะคะน่ารักแล้วก็นิ่มสโลด้วยนะคะมีหลายสีค่ะ 18บาทเท่านั้นนะคะอันนี้แนะนำเลยนะปลาทายากินะคะนิ่งสโลนะคะอย่างต่อมานะคะอย่างแรกนะเริ่มที่โดนัทคิตตี้มินิกันก่อนนะคะมันมีจะแบบมันจะมีเป็นแบบโรยท็อปปิ้งแบบนี้นะคะนิ่งสโลเหมือนกันคะ่ะแล้วก็เป็นแบบราซอสน,นะคะน่ารักนะมีหลายชิ้นค่ะ แนะนำในการดูลลาิตตี้นะคะแล้วก็อย่างต่อมานะอันนี้จะเป็นมินิบ้านอีโมจิไม่ได้มานานแล้วนะคะเป็นแบบหน้าอีโมจินะคะสีเหลืองสวยมากนะคะนิ่มแล้วก็สโลด้วยนะแล้วก็เป็นแบบมินิแพนด้าบันนะคะมีเป็นหลายสีเลยนะคะเป็นหน้าแพนด้านะคะนิ่มสโลค่ะแล้วก็เป็นมินิบ้านขาพวกนี้มันจะแบบขาหน้านะพวกมินิบ้านขานะค่ะแบบหน้าแพนด้าหน้าอีโมจิ หน้าตะคูนะคะแล้วว่าเนื้อมันเหมือนเหมือนกันทุกชิ้นเลยนะคะคือนิ่มแล้วก็สโลมากนะคะก็พวกนี้นะคะราคาชิล่าสิบบาทนะคะนิ่มสโลทุกชิ้นเลยนะคะต่อมานะคะจะเป็นพวกไซมีเดียมนะคะราคาชิล่าะ40บาทค่ะเล่มที่แบบแรกนะคะก็เป็นนี่เลยนะคะลูกทอนะนี่ขอเรียกลูกทอนะคะนิ่มสโลมากนะคะนิ่มสโลนะะโลลี้เลยนะคะ ราคาชิลาสี่สิบาทนะคะลูกทอนะอันนี้ไม่ได้มานานแล้วนะคะต่อมานะคะตะกรกาต่อมาอย่างแรกนะคะจะเป็นปังในสดค่ะก้อนี้มันจะเป็นขนมปังนะคะเนื้อดีแล้วก็นิ่มสโลนะคะนี่ค่ะสโลมากนะคะแล้วก็จะมีเป็นมันฝรั่งสีนะคะอันนี้ก็นิ่มสโลเหมือนกันนะคะ มีชิ้นใหญ่ด้วยนะคะอันนี้ชิลส์สบาทนะคะต่อมานะคะอันนี้จะเป็นพวกมีเดียบันค่ะมีเป็นแบบ2แบบนะคะเป็นแบบบันขาวกับบันเหลืองนะคะก็หน้ามันก็จะปนปนกันนะคะแล้วก็ค้าสีกันไปนะคะแล้วแต่นะคะชอบหน้าไหนนะคะหน้าตลกนะคะก็มีนะคะหน้าอูมามิแบบนี้ค่ะเป็นแบบหน้าอีโมจินะคะน่ารักน่ารักนะคะหน้าซนิโอนี่เป็นแบบหน้าคาบิดนะคะอันนี้จะเป็นพวกบาลไซมีเดียนะคะแนะนาเลยนะมาใหม่ค่ะราคาชิลส์สีบาทนะคะ 40บาทต่อมานะคะอันนี้จะเป็นพวกซาลาเปาค่ะมีเป็นแบบซาลาเปาขาวะนะคะก็คือซาลาเปากูเดทามานั่นเองนะไซมีเดียมนะคะนิ่มสโลว์ค่ะแล้วก็มีเป็นแบบซาลาเปาสีนะคะซาลาเปาสีจะเป็นพวกหน้าอีโมจินะคะมีหลายสีเลยนิ่มสโลว์เหมือนกันนะคะแล้วแต่ชอบนะเป็นแบบไซมีเดียมประมาณนี้นะคะนี่จะเป็นแบบสีฟ้านะคะใครสนใจพวกสกุชี่ก็ทักมาดูรูปได้นะคะ อินซโลมานะคะพวกสาลาเปาราคาชิละ40บาทเท่านั้นนะคะต่อมานะคะจะเป็นราคาชิละ50บาทนะคะเล่มที่แบบแรงนะคะอันนี้จะเป็นบอคเอรีคร่ค่ะมีอยู่3สีนะคะเหลืองขาวแล้วก็เขียวนะคะตัวนี้มันเหมือนบอคเอรีร่จริงมากนะคะงานละเอียดนะงานใบแมบผักจริงมากๆนะคะ นี่นะคะนิ่มแล้วก็สโลนิดค่ะก็นี่ราคาชิลาห้าสิบาทะคะ่ะเป็นบล็อกเกอรี่ค่ะต่อมานะคะอันนี้เป็นห้าสิบาทะคะ่ะลูกพีคค่ะมันจะมีเป็นเหมือนหลายสีเลยนะคะหลายสีหลายแบบนะประมาณนี้นะคร่าวๆค่ะลักษณะมันจะเป็นแบบนี้นะนิ่มแล้วก็สโลนะคะ ราคาชิ้นละ้าสิบาทะคะ่ะอันนี้เป็นแบบมาใหม่เลยนะคะเนื้อดีแล้วก็นิ่มสโลไปรูปผีด้วยนะคะห้าสิบาทเท่านั้น,นะคะ่ะ <c oughs> ต่อมานะคะ6กสิบาทคะ่ะเล่นที่อย่างแรกนะคะเป็นข้าวเก็บยืนนะคะอันนี้เหลือแบบชิ้นสุดท้ายแล้วนะมีอยู่สองชิ้นค่ะนิ่มๆแล้วก็ยืดได้นะคะแล้วก็น,นี้จะเป็นไข่ฟูจิค่ะอันนี้น่ารักนะคะชิ้นใหญ่แล้วก็นิ่มสโลด้วยนะคะมีหลายสีค่ะ 60บาทนะคะขายฟูจิค่ะต่อมานะคะจะเป็นพวกราคาชิล่า70บาทนะคะก็มีหลายแบบนะคะเริ่มที่อย่างแรกเลยนะคะอันนี้จะเป็นมะม่วงนะคะมันจะเป็นแบบสีแรงาแบบนี้นะคะนิ่มแล้วก็สโลว์ค่ะแล้วก็ยังต่อมานะคะอันนี้จะเป็นสอบเบอรี่ค่ะมีดูสองสีนะคะก็อันนี้เป็นสอบเบอรี่แบบสายเล็กนะคะเป็นแบบสายเล็กนะมีสองสีนี้ค่ะนิ่มแล้วก็สโลว์มากเหมือนกันนะคะอันนี้จะเป็นแบบฟักทองเขียวนะคะ มันก็จะมีเป็นฟักทองส้มด้วยนะแต่อยู่อิตาลงนะคะฟักทองเขียวนะแล้วก็เป็นแบบฟักทองฮาโลวีนนะคะอันนี้มาใหม่เลยนะนี่แล้วกันนะคะชิ้นนี้ลักษณะมันเป็นแบบฟักทองปกติแต่ว่ามันเป็นหน้าฮาโลวีนรลาสัับูรณ์นะว่าฟักทองฮาโลวีนนะคะอันนี้เนื้อแบบแน่นๆนะคะนุ่มๆนะแล้วก็สโลว์ด้วยนะคะราคาชิ้นละเจ็ดสิบบาทนะคะมาใหม่นะฟักทองฮาโลวีนะค่ะ จ็ดสิบาทตะกร้าต่อมานะคะอย่างแรกค่ะอันนี้จะเป็นชมพูคนะ,คะอันนี้คือชิ้นใหญ่กว่าชิ้นอื่นเลยนะคะแบบเจ็ดสิบาทนะ,ะนิ่มแล้วก็สโลนะคะชมพูค่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นส้มนะคะเป็นแบบส้มๆ้มนะคะส้มสีส้มนะอันนี้ก็เนื้อดีเหมือนกันนิ่มสโลนะคะสีสวยนะแล้วก็ต่อมานะคะอันนี้จะเป็นเลมอนนะคะมันจะเป็นแบบ ลักษณะเลมอนประมาณนี้เลยนะคะมีอยู่2สีค่ะสีเขียวนะคะแล้วก็สีเหลืองนะคะอันนี้ก็นิ่มสโลมากๆเหมือนกันนะคะน่ารักนะชิล่าเจ็สิบบาทนะคะเจสิบบาทต่อมานะคะอย่างแรกค่ะเล่นที่หัวใช้เท้านะคะมีอยู่3ามสีค่ะสีแรกนะคะนี่เป็นสีขาวเลยนะนิ่มสโลค่ะสีเหลืองนะคะนิ่มสโลเหมือนกันแล้วก็สีแดงนะคะอันนี้มันนิ่มสโลแบบนี้มากนะคะประมาณนี้เลยแล้วก็เป็นกล้วยนะคะ กล้วยเป็นแบบอย่างนี้เลยค่ะสายประมาณนี้ก็ชิ้นใหญ่อยู่นะคะนิ่มๆนะคะแล้วก็สโลด้วยนะนีประมาณนี้เลยค่ะชิลลจะสิบาทนะคะต่อมานะคะอันนี้มาใหม่เลยนะเป็นปังปอนนะคะเป็นพวกเป็นพวกหน้าตลกนะคะหน้าอีโมจินะหน้ามันก็จะเป็นหน้ามันก็จะเป็นแบบหน้าอีโมจิประมาณนี้นะคะมันนิ่มแล้วก็สโลมากจริงๆนะคะตัวชิ้นนี้แนะนํามากๆนะคะมาใหม่นะนิ่มมากๆค่ะอันนี้กดนิดเดียวนะเบาๆนะคะก็นิ่มไปแล้วนะ มีหลายสีด้วยนะคะแนะนําเลยตัวนี้นะคะคุ้มราคามากชิ้นใหญ่ด้วยนะคะชิ้นมันประมาณเท่ามือนะคะใหญ่กว่ามือด้วยนะราคาชิละาเจ็ดสิบาทเท่านั้นนะคะเป็นบางฟอนะ้าอีโมจินะคะต่อมาเจ็สิบาทนะคะอันนี้จะเป็นบางฟอนกูเดทมะนะคะก้อนี้ไม่ได้เข้ามาหลายหลอดแล้วนะเป็นแบบอย่างนี้แล้วก็มีชิพช็อกโกแลตอยู่ด้านข้างหูดวดนะตรงนี้นะคะตัวนี้ก็นิ่มสโลมือนกันนะน่ารักนะคะ ปังปอนกุเลธรมะนะคะนี่สโลค่ะแล้วก็น,นี้จะเป็นแอปเปิลนะคะเป็นแบบแอปเปิลสากลางนะคะล็อตนี้ไม่มีสไไ์มไม่ไม่มีสายเล็กนะมีแต่ส์กลางกับสายใหญ่นะคะสายกลางจะสิบนะสายประมาณนี้ประมาณมือนะคะนิ่มแล้วก็สโลด้วยนะคะเนื้อดีนะ,นะ,ะราคาชิ้นลเจ็ดสิบบาทนะคะต่อมาจะสิบบาทนะคะเล่นที่อย่างแรกค่ะจะเป็นสับปะรดนะคะมีอยู่สองสีค่ะเป็นแบบสีเหลืองกับสีส้มนะคะตัวนี้คือมัน ชิ้นใหญ่อยู่นะคะชิ้นแบบใหญ่ประมาณใหญ่กว่ามือเลยนะคะแล้วก็นิ่มแล้วก็สโลว์มากๆนะคะงานดนียนด้วยคุ้มมากๆนะคะจะสิบบาทเท่าไั้นแล้วก็เป็นรองเท้าหน้าสนิโอนะคะก็มีหลายสีนะคะแต่ว่าตัวใหนจะเป็นหน้านี้เป็นหน้าปอมๆนะคะอันนี้จะเป็นตัวอย่างค่ะ <S <S นี่นะคะมันนิ่มแล้วก็สโลว์มากเลยนะคะราคาตัวนี้ราคาชิลาเจ็สิบบาทนะคะต่อมาเจ็สิบบาทนะคะจะเป็นฟักทองนะคะเป็นฟักทองแบบสีส้มนะคะ ฟักทองส้มนะเป็นแบบนี้เลยนะเมื่อกี้เป็นฟักทองเขียวกับฟักทองคาราวีนะคะเท่ากันเลยเจ็ดสิบบาทนะคะนิ่งสโลเหมือนกันนะคะอันนี้น่ารักอยู่นะ,ะฟักทองค่ะแล้วก็เป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะอันนี้ง่ายเนียนมากนะคะเหมือนแฮมเบอร์เกอร์จริงมากชอบนะคะแล้วก็นิ่งสโลด้วยค่ะราคาชิ้นละเจ็ดสิบบาทนะคะแล้วก็ยังต่อมานะคะเจ็ดสิบบาทจะมีเป็นข้าวโพดนะคะอันนี้จะเป็นข้าวโพดแบบปิ้งนะคะอันนี้ไซส์เท่าของแขนเลยนะคือมัน สายใหญ่ด้วยนะคะแล้วก็นิ่มสโลว์คุ้มราคามากนะคะแล้วก็ปลามหมึกเหมือนกันนะคะนิ่มสโลว์นะอันนี้เพิ่งออกมาได้ไม่นานนะคะราคาชิล่าเจ็ดสิบบาทเหมือนของแท้เหมือนกันนะคะแล้วก็เป็นเต่าจัมโบ้นะคะเป็นแบบสายใหญ่จัมบโบ้เลยนิ่มแล้วก็สโลว์มากๆนะคะราคาชิล่าเจ็ดสิบบาทเท่านั้นก็จะการนอีกแนะนําทุกชิ้นเลยนะเจ็ดสิบบาทตะกร้าต่อมานะคะอันนี้จะเป็นแตงโมโแบบชิ้นนะคะก็คือรดนี้มันไม่มีเป็นแบบลูกนะมีเป็นแบบชิ้นแบบนี้เลยนะคะสีสวยนะคะ นิ่มแล้วก็สโล่มากๆด้วยนะคะอันนี้น่ารักหนะเป็นลูกแจงโมงแบบชิ้นนะคะราคาชิ้นละเจ็ดสิบบาทเท่านั้นนะคะนิ่มสโลค่ะต่อมานะคะจะเป็นราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะเล่มที่อย่างแรกค่ะอันนี้เป็นปลาโลมานะคะข้างหน้าเป็นแบบปลาโลมานะคะเป็นแบบตัวแบบนี้เลยนะคะก็ตัวน,นี้น่ารักนะคะมันนิ่มสโลนะคะแล้วก็ตรงตานี่มันขยับแบบนี้ด้วยนะคะ สีมันสวยนะคะแล้วก็ชิ้นใหญ่นะชิ้นยาวนะคะประมาณนี้เลยมีหลายสีด้วยที่ออกมาได้ไม่นานนะคะเป็นตาโรมานะตัวนี้แนะนํานะคะ100บาทเท่านั้นนะคะ100บาทก้าต่อมานะคะจะเป็นพวกนี้เลยค่ะอย่างแรกค่ะเป็นพีชนะคะเป็นพีชแบบซัมโบเลยนะชิ้นนี้มันจะตัวใหญ่เท่าบิ๊กพีชนะคะบิ๊กพีชไอ้บุมนะไซมันเท่านี้เลยนะคะแล้วก็นิ่มสโลมากด้วยนะคะราคาชิ้นละ1 0 0บาทนะคะ แล้วก็เป็นแบบแอปเปิลนะคะอันนี้จะเป็นแอปเปิลไซส์ใหญ่นะมินสโลเหมือนกันนะคะเนี่ยมันจะซอฟต์นะคะหน,หนึ่งหนึ่งวบาทเทนะ่านั้นนะคะแนะนํานะครุงมากนะคะชิ้นใหญ่มากค่ะต่อมานะคะอันนี้จะเป็นพกาดขาวนะคะแต่ว่าเดี๋ยวให้ดูแบบเก่ากันก่อนนะคะแบบเก่ามันจะเป็นลนักษณะนี้นะคะคือพกาดขาวเนี่ยราคาชิ้นละหนึ่งว่ายี่สิบบาทะคะ่ะเพราะว่ามันไซส์ใหญ่แล้วมันก็จะนินสโลมากๆะคะ่ะ นี่นะอันนี้จะเป็นแบบเก่านะคะแบบใหม่จะออกมาเป็นแบบอย่างนี้นะคะอ้วนๆนะคะแต่ว่าจะเตี้ยก็แบบเก่าหนึงนะคะชิ้นใหญ่เต็มมือมากๆนะคะอันนี้มันนิ่มสโลว์มากๆนะแล้วก็เป็นแบบอันนี้เราไม่แน่ใจนะคะก็พตกการขาวก็ได้นะคะหรือเป็นกระลำปีอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งที่ออกมาใหม่นะคะ นิ่มแล้วก็สโลว์มากๆนะคะก็ตัวนี้มันจะชิ้นใหญ่แล้วก็นิ่มสโลว์นะคะแนะนอนมาเป็นแบบพวกผักกาดขาวนะคะราคาชิ้นละหนวยบาทเท่านั้นนะคะชิ้นใหญ่มากนะน,นี้นะคะตัวนี้อย่างสุดท้ายนะคะเป็นสัอเบอร์รี่จัมโบ้ค่ะราคาชิ้นละ130บาทนะคะเป็นแบบไซส์ใหญ่จัมโบ้เลยนะคะเท่าเหมือนสัอเบอร์รี่ไอบูมนะคะ130บาทนะก็ตัวนี้มันจะไม่เหมือนรุ่นร้อยของรุ่นก่านะคะ่ะเนี่ยงงานมันจะแบบ ละเอียดกว่าแล้วก็สีสวยนิ่มสโลกว่านะคะมันเป็นแบบเกรดดีกว่านะคะก็เลย1นึ่บาทมันก็คุ้มนะคะมันชี้นใหญ่แล้วก็เนื้อดีมากๆด้วยนะตัวนี้แนะนํานะคะน่ารักนะซอรบรี่นะคะเป็นแบบไซส์ใหญ่เลยจัมโบ้นะคะราคาชิละหนึรามสิบาทนะคะ ก็นี้นะคะจะเป็นสกุชี่เม่แท้ที่เอาเข้ามาใหม่ในวันนี้นะคะมีหลายแบบนะคะแล้วก็นิ่มสโลทุกชิ้นเลยนะค่าสนใจนะคะทักมาลายตามนี้เลยนะคะข้างบนนะคราเห็นไลน์อันนี้ไมชัตจะทิ้งไว้ให้ตาลิปนะคะนี่นะคะก็อ,อย่าลืมกดไลค์กด s ับสไครป์แล้วก็ืม,มาอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะนี่นะ